สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใส่เพลงลงในเว็บเพจนะคะ ก็คือการแทรกไฟล์เสียงในเว็บเพจค่ะ ซึ่งมีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง คลิกเลือกตำแหน่งที่จะแทรกไฟล์เสียงไว้นะคะ สอง เลือกคำว่า insert จากนั้น เลือกที่คำว่า media แล้วก็เลือกอันสุดท้ายเลยค่ะ นี่นะคะ insert media แล้วก็อันสุดท้าย เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ จะปรากฏหน้าต่าง select file ให้เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ ก็คือเลือกโฟลเดอร์จากตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพลงก็ไปหาเพลง อย่างเช่นเพลงของ Maroon ไฟว์ คลิก อย่างนี้ก็คือไฟล์นี้ไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์ที่จะสร้างเว็บนะคะ ก็คือกดโอเค เซฟให้มันอยู่ในโฟลเดอร์ที่สร้างเว็บ ก็จะได้ออกมาแล้วนะคะ จะปรากฏไอคอนขึ้นมาก็คือไอคอนตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นการใส่เพลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าต้องการซ่อนแถบควบคุมเสียงให้คลิกที่ปุ่ม พารามิเตอร์ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถควบคุมเสียงได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าพารามิเตอร์นี้ ให้พิมพ์ hidden ลงไป และในส่วนของ value ให้พิมพ์ true ถ้าต้องการยกเลิกแถบควบคุมเสียงให้ลบค่าออกนะคะ จากนั้นก็คลิกโอเคได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นการใส่เสียงเพลงลงในเว็บเพจค่ะ